หลังสี่นาทีแล้ว เออ เอาแม่งสักทีเนี่ย ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วนี่ไหมเดี๋ยวดูครับครึ่งหลอดที่ตายเนี่ย ปุ๊บปั๊บ ตรงนี้เลยครับแล้วก็โคบาร่า ห้าหกเจ็ด เฮ้ย CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
Lantern.
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ กับ Marja นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเซตที่เรียกว่าโหดร้ายอำมหิตมากนะครับแปะเดียวตายเออ
We raise the curtain to perform tales of worldly beauty.
เดี๋ยว rune item ขึ้นมาให้แต่ว่าเซตเนี้ยผมต้องบอกเลยว่า เล่นยากนะครับเล่นยากมาก
I am willing to be a wanderer in this world, seizing joy and time, leaving no regrets for the past.
มันจะเล่นยากในเรื่องของเข้าไฟท์มันจะตายง่ายมากๆนะครับแต่ว่าก็ฆ่าเขาง่ายเหมือนกันเออแล้วแต่จังหวะนะครับแต่ว่า
Light up old lamp.
เอ่อก่อนอื่นเลยเราต้องเชื่อม skill สองให้ครบแปด stack นะครับผมว่าให้ครบแปด stack ดีกว่า ไม่งั้นมันจะไม่แรงนะครับ โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยขึ้นเจาะด้วยเออ อันสุดท้ายผมจะไปขึ้นโอฟแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไป
In the place the form
content ให้ก็เป็นแรงหมดเลยแล้วกันนะครับ
truth and falsehood are easily deceived.
เดี๋ยวได้ขึ้นแบบ Staff of Nung Staff of Nu ด้วยถ้าเขาบอกออกทอยนะ
Yet the obsessions in people's hearts are
ฮะ กูไปดูเลนกลางเลยแบบแม่งชอบลงมา
shadow of the trust
offlane ยุคนี้แม่ง
shadow puppetry.
อยู่ไม่เป็นสุขจริงครับ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
Preserve form and meaning.
ต้นเกมก็กดๆไปนะครับ
Fame and fortune turn.
แต่ว่าระวังด้วยเราก็โดนเขาได้เหมือนกันนะ ครับ
The cycle of rise and fall is repeated. Light up old lamp.
ตัวนี้ก็หาเงิน <coughs> ขออภัยครับ หาเงินฟาร์มไปก่อนนะครับ
With bamboo is bone and leather is
เดี๋ยวรองเท้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าเจาะด้วยนะ
long
เพื่อเพิ่มความแรงในแป๊ะเดียวนะครับ อุ้ยเชื่อมอย่างนี้โดนครับ โดนแน่นอนโดนแน่นอน ขายนิดนึงโดนแน่นอน ฟิกตามโอ้เพื่อนมารับเพื่อนมารับใส่สุด เพื่อนผมยิงให้เหมือนกัน ขออนุญาตเวทนะครับขออนุญาตเวทนะครับ ถ้าไม่ได้เอ่อผมจะดิ่งไปหานะครับกับเลน
Even the moon
ถ้าได้ก็ดิ่งอยู่ดี
can be part of a performance.
ฟิว
You know?
นี่ครับแพทนี้ก็ ใช้ไอ้นี่กระโดดหนีเอาหรือแบบกระโดดไปฝั่งตรงข้ามก็ได้ กระโดดไปฆ่าเขาอะ อืมตรงนี้เขาไม่ให้จริงครับ ปุ๊บเชื่อมได้ตาย โอ้มันตัน โอ้เดินไม่ออกเลยครับ ไอ้สิเดินไม่ออกเลยครับ
ถอย
ตัวนี้ต้องกดดันแล้วนะ หลังสี่นาทีแล้ว เออ เอาไม่สักทีเนี่ย ไม่ไหวละ
รวมตัว
กูไม่ไหวละ
ป้อมเลนกลาง
ไม่ไหวแล้วนี่
โจมตี
เหมือนกับตอนเราอันติหมดนะครับมันจะมี damage ด้วยนะเท่าที่สังเกตหลายทีแล้ว
ถอย เลือดของฉันเหลือน้อย เอช พี เหลือน้อยแล้ว
ยังคงเป็นดาบเซตเหมือนเดิมนะครับ
กำลังไปช่วย
ต้นเกมเอาไว้แบบตีๆไปก่อนตีๆไปก่อนเพราะว่า Marja มันแรงเฉพาะในแบบ กดตีกดตีธรรมดานะอารมณ์คล้ายๆแบบแวน
กำลังไปช่วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเชื่อมไปใกล้เลยแล้วปั๊บปั๊บปั๊บฟิกยัดอุ้มโกโก้ขัน เราเดินไปอยู่ครับ ลาก่อน ถือเชื่อมตีเชื่อมตีเชื่อมตี ไอ้ฮัทยังอยู่ เดี๋ยวกลับมาตีนิดนึง วีสิบวิอติอติเราเร็วมากนะครับ
รวมตัว
ใส่เพื่อนสี่วิสามสองหนึ่ง วิไม่กดไม่ทัน เอา สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าต้นเกมก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ อาจจะยังนะ อาจจะต้องฟาร์มของไปก่อนนะครับ
กลับบ้านก่อน
อืมนี่ครับอัปโพคาลิป หลบ ไอ้กดติไม่ทัน โอเคครับตอนนี้เราย้ายขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับอ่าป้อมเพื่อนแตก ผมเลยต้องย้ายสำมะโนครัว วิเชื่อม ฟิกยัดปุ๊บ เรียบร้อยครับ อ่ามาจาก flicker ยัดอะ ต้อง flicker ปุ๊บเข้าไปกลางตัวเขานะครับแล้วกด ulti มันจะมี damage อยู่เหมือนกันนะก็ถ้าเป็นสายหัวร้อนมันทำค่อนข้างยากนะครับเอาหัวร้อนมา ไอสายรอไอหัวหัวร้อนสีส้มอ่ะมันทำยากนะครับ อันนี้แบบกระโดดเข้าไปแล้ว flicker ยัดกลางตัวกดตีธรรมดาก่อนนะ ใช้ให้ติด Apocalypse ก่อนนะครับแล้วค่อย flicker เข้าไป ulti เออประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เงินเราน้อยเลยครับ ของเราน้อยของเราน้อย พวกกูกลางวงล้อมโอ้โห กูโดดไปไหนครับเนี่ย โอ้ย
An enemy has been defeated. Double kill.
รอเลี้ยวเก็บไปก่อนแล้วสองตัว สำคัญเลยมันต้องมีตัวดูด stack ก่อนเว้ย แบบ creep ลง creep หลุม creep wave อะไรอย่างเงี้ย เชื่อม เล่น Marja รวยไวครับ สู้ไม่ได้ก็แยก สู้ไม่ได้ก็แยกครับ แยกทั้งคู่เพราะว่ารวยเหมือนกัน ปึ๊บล้อป้อมออกครับตรงนี้ เชื่อมตัวหลังสดครับ มันจะได้เชื่อมนานๆหน่อย ลิงก์จะได้แปดถ้าเชื่อมตัวหน้าคีปมันตายไวนะ หนึ่งแปะ เอาแค่หนึ่งแปะพอ แค่นั้นเขาก็กลับแล้วนะครับณตอนนี้เราก็ แรงพอสมควร แต่เราจะแบบเอาชุดเดียวตายเลยครับ นี่นี่คลิปตรงนี้ใช่ไหมนี่ดูครับครึ่งหลอดที่ตายเนี่ย ปุ๊บปั๊บ
ถูกส่งออกไปแล้ว
อาจจะมองไม่ทันนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู replay คือมันไวมาก เหมือนเดินผ่านแล้วตายเลยอะ เพียงแค่พบเดินผ่าน แล้วก็เชื่อมอย่างนี้ไว้นะครับ เผื่อมีอะไรเล่น มามงกุฎนี่แหละ จะทำให้เราแบบโคตรมหาแรงนะครับ พอได้มงกุฎปุ๊บก๊อตเลย
All within the script.
แต่ฆ่าไบรอนน่าจะยากกว่า ต้องฆ่าตัวบางกว่านี้ เอลทรงเอลสูอะไรเงี้ย หรือเชื่อมนะปั๊บนะ แล้วก็แบบว่า
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไบรอนถึกมากครับ น่าจะออกของกันแล้ว ถ้างั้นเรา
อาร์ โอ อี
เบิร์ดชุดเดียวไม่ตายนะครับไบรอน ไม่ไปครับ
กำลังไปช่วย
ข้อเสียของเราก็คือโดนกิลเดอร์ล็อกตายนะครับ รองเท้าแบบนี้
รับบทลงโทษของ
แล้วมาเป็นปุ๊บเปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นสาย อืม สมุดเขียว เขาได้แบบโคตรแรงแล้ว หืม ดูดิ นั่นคือจอเดียวนะ
เรียก Dark Slayer
ประมาณตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง เท่าที่เห็นนะ เลือดเขาเหลือประมาณ สามสิบอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เพียงพบแค่เดินผ่าน สายลมพัดพา damage แรงเหลือฤทธิ์ นี่เชื่อมตรงนี้เลยครับ แล้วก็โคบาร่า ห้าหกเจ็ด อะฮือ ประมาณนี้ครับสายนี้มันจะ ถ้าได้ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าแลกกันไปเลยนะครับ แลก trade กันไปเลยตัวหนึ่ง แต่ว่าต้องเอาตัวที่แบบสำคัญที่สุดนะครับ แต่ ไบรอนไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องเอาตัวพวกตัวแบกอะ เออ เออ ดูทีมกู เอาจัด เฮ้ย หนึ่งซูม แล้วมันใส่หัวร้อนมันกระโดด flicker เข้าไปไม่ค่อยได้นะครับ มา ผมฟาร์มยันแบบหมดเขียวแล้วอะ
And fall of the deep.
ปกติแล้วผมไม่ค่อยออกจ่อนะเออ เดี๋ยวผมลองออกออกโอ๊กให้ก่อนก็ได้นะครับ คือแบบรวยอะ รวยจัดอะฟาร์มมาเต็มเปี่ยมอะ โกราได้สามโกสามโกสามโกนะครับ อย่าบอกว่ารวยนี่เชื่อมตัวหลังใช่ไหมนี่สามสี่วีครับ flicker นะโอ้โห เพียงพบแค่เดินผ่าน สายลมพัดพาทาจิจัด คืออาอามาหิตจัดนะครับสายนี้ ผมต้องบอกเลย อามาหิตจัด
All within
แต่เชื่อมตัวหน้ามันตายไวคลิปอะปึ๊บ อืม นี่ มันจะไม่ค่อยตายนะครับเออ โอ้ ประมาณนี้แรกคือแรกได้ตัวหนึ่งแต่ก็คือเก็บได้ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับสายนี้มันก็จะเข้าแล้วเข้าสุดโต่งเลยเพราะเราเสีย flicker ด้วยในบางจังหวะนะแต่ถ้า ผีเราถึงเนี่ย skill หนึ่งเราถึงแล้วเราไม่ต้อง flicker ก็ได้
แล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
Through millennia.
อืมผม ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็เป็น
On nights when the moon is a thousand
จอกอจอกอ
we raise the curtain to perform a
จอกอไปเลยเพราะตอนนี้คูบราก็ แม็กซ์แต็กเขาหน่อยวะเมื่อกี้เจ็ดปะ ต้องแปดว่ะ ไม่ใช่เจ็ดไม่ตาย สามสามสี่ตัวเริ่มแข็งหมดเลยครับโกบราออกแบบ อะไรไอ้ผ้าคลุมเขียว ไอ้กิลเดอร์นี่ก็สายเท้งนะครับส่วน ตัวบางก็เอลสูหน้าตัวเดียวนะครับ มันเริ่มล้วงไม่เข้าแล้ว <laughs> โดนแก้ไอเทมว่ะ
Old friends are no longer.
ไม่ทันเลยเพิ่งเกิด เชื่อเอาโกล่าไม่ตายเชื่อโยนจัดเลย
Please, and enjoy the new shadow.
กลายเป็นเราเองครับเป็นอำมหิต อำมหิตกับทีม ไม่เป็นไรเรายังเดินหน้าต่อไปเจ็ดแปด stack
An ally has been defeated.
เริ่มแล้วเริ่มเสียหลักเริ่มเสียทรง
Even the moon in the sky can be
ทรงเริ่มแย่
formed.
โอเคถ้างั้นถ้าเกมตามนะครับโดนโดนตามนะผมจะไปเคลียร์มั่วก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไฟใหม่ ช็อตเดียวเท่านั้น ช็อตเดียวเท่านั้นเอาไม่ตาย
With bamboo is bone.
and leathery skin.
ต้องแยกต้องแยกต้องแยก
This three-foot-long stage is adorned.
แยกย้ายสำมะโนครัวก่อน
Shadow puppets turn. Human emotions ebb and flow.
เหมือนเดิมแยกให้เขามึนงง
Truly sexy.
ถอย
My soul!
ชิบหายโดนจับกลาง
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
จริงๆมันต้องไม่ไฟเนี่ยหรือว่าถ้าไฟจริงๆมันต้องแบบว่าจับตัวตัวหลุดอะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาว่ะ
Old land serves
รวมตัว
meaning.
ไหวปะวะ ได้อะ
Team has destroyed a tower.
มันน่าจะกลับเยอะว่ะ
Truth and
Your tower has been destroyed.
Yet the obsessions in people's hearts.
ไอ้ เชี่ยเอลสูตัวเดียวเหรอวะ
กำลังถูกโจมตี
โอ้โลยี่กูวัดแล้วไม่เกย นึกว่ามันกลับเยอะสักสองตัวสักสองตัวไม่ผมไม่ไหวเว้ย ถ้าตัวเดียวเหรอวัดได้อยู่ ชี้ โอเคครับประมาณนี้สำหรับสาย อำมหิตนะครับ
In my spare time,
ผมจริงก็
I gather inspiration and present it through shadow.
เข้าไปแลก หาตัว บางๆนะครับแต่ถ้าเขาเริ่มขึ้นแบบออกของ
Please.
กันนู่นกันนี่นะครับก็ออกโอฟไว้กันหรือว่าสับของได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายนี้นะก็แรงจริงแต่ก็ตายไวเหมือนกันนะครับถ้าใครชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดใครอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
The beauty.
ดาวกูไม่ลดแสดงว่าผมไม่แพ้ครับผมสวัสดีครับ